สวัสดีค่ะ เออ daddy คะแม่มาแล้วค่ะงั้นแค่นี้ก่อนนะคะ daddy บ๊ายบายค่ะ เออสวัสดีค่ะ
กองไว้ตรงนั้นนั่นแหละ
ตรงไหนคะ
นี่เธอมาย้อนฉันเหรอหึ
อ๋อเปล่านะคะ
ไปกลับบ้านรถรออยู่
อืม
ลงไปได้ละ
ฮะ ถ้า ถึงเร็วไปปะคะเร็วจัง
อะไรนะ
อ่ะเปล่าค่ะ
เข้าบ้าน
<laughs> ค่ะค่ะ
ยินดีต้อนรับครับคุณหนูผมพ่อบ้านประจำตระกูลครับ
สวัสดีค่ะ
และนี่คุณหนูโรสลูกสาวคุณท่านครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะคุณหนูโรสฉันสโนเลล่าค่ะ
หืมสโนเลล่าเหรอ ได้ข่าวว่าตอนอยู่เมืองไทยเธอชื่อดอก ดอกสโนไม่ใช่เหรอ
ก็ได้ข่าวว่าคุณโรสตอนอยู่เมืองไทยก็ชื่อกุหลาบนี่คะ
เอ๊ะนางนี่นี่
พอพอพอพ่อบ้านพาคุณสโนเลล่าขึ้นไปที่ห้อง
ครับผม
คุณหนูโรสตามหม่ามีมา
ค่ะมามี
เชิญครับคุณหนูสโนเลล่า
ชีวิตของดอกสโหนคุณสโนเรล่าเริ่มต้นคงไม่ดีแล้ว แล้วชีวิตของเธอจะเป็นยังไงต่อไป
Morning call ครับคุณหนูตื่นแล้วลงมาทาน breakfast ได้แล้วนะครับ
อ๋อ ค่ะคุณพ่อบ้าน I just wake up I need to go to toilet first.
นั่งสิจ้าดอกสโนเอ๊ะสโน
ได้ค่ะคุณกุหลาบเอ้ย ไม่ใช่ค่ะคุณโรส
เอ๊ะนางนี่นี่
หยุดหยุดหยุดนี่มันโต๊ะอาหารนะ
คุณพ่อบ้านเสิร์ฟอาหาร ของมามีและของฉันเนี่ยเป็นอาหารเส้นอย่างสปาเกตตี้นะส่วนของเธอ ก็ อาหารเส้นเหมือนกันแต่ส้มตำนะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยแซ่บดีฉันชอบค่ะ
นี่นางนี่
มื้อเช้าที่แสนอลวนผ่านไปอย่างตุ้มๆต่อมๆจนมาถึงบ่ายวันหนึ่ง
คุณพ่อบ้านคะ ฮัลโหล คุณพ่อบ้านคะรบกวนมาเอาเสื้อผ้าให้แม่บ้านของฉันไปซักให้หน่อยนะคะ
ครับคุณหนู ผมมาแล้วครับคุณหนู
คุณพ่อบ้านมาเร็วจังเลยค่ะนี่ค่ะขอบคุณนะคะ
แต่พอเวลาผ่านไปไม่เท่าไหร่
อะไรอีกล่ะคะคุณพ่อบ้าน
จะอะไรอีกล่ะคะคุณหนูสโนว์ เสื้อผ้าของเธอเธอก็ต้องซักเองไม่มีสิทธิ์ใช้ของฉันนะ ไม่มีแต่
แต่ฉันไม่มีผงซักฟอกนี่
เช้าวันหนึ่งมีจดหมายส่งถึงท่านและครอบครัว จ่าหน้าซองจากเจ้าชายรูปหล่อมากทายาทอภิมหาเศรษฐีถึงคุณท่าน
จดหมายถึงคุณท่านจากเจ้าชายครับ
ว้ายจริงเหรอ
มาเอามานี่ เจ้าชายมีความยินดีเชิญพวกเราไปร่วมงานวันเกิด
จริงเหรอคะหมามี
จริงจ้ะลูก
เฮ้ยดีเลยงั้นฉันไปด้วยนะคะ
เอาเธอไปก็ขายหน้าสิ <laughs> ไปค่ะมามีไปหาชุดสวยๆเลิศๆใส่กันตื่นเต้นเวอร์เวอร์
ไปจ้ะลูก
เออ งั้นฉันไปเองก็ได้
ดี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 เดินไปแล้วกันนะ <laughs> ไปค่ะมามี
เมื่อถึงเวลาหัวค่ำแม่และคุณหนูโรสก็เตรียมตัวไปงานเลี้ยง
มามีกับฉันน่ะจะไปงานสังคมชั้นสูงก่อนนะส่วนเธอ ก็ไปเต้นรำกับพ่อบ้านไปก่อนแล้วกันนะไปค่ะมามี
เมื่อแม่และคุณหนูโรสออกไปสโนว์ก็เตรียมตัวออกจากบ้านบ้าง
แล้วฉันจะไปยังไงล่ะเนี่ย
ฉันคือนางฟ้าเบิร์ดดี้ ส่งตรงมาจากเมืองไทยเลยนะจ๊ะ
โห
จะลงมาช่วยเหลือเธอเอง ฉันจะเช่ารถลีมูซีนให้เธอนะ แต่เธอต้องกลับบ้านก่อนเที่ยงคืนนะ
อ้าว ทำไมล่ะคะ
มันจะหมดช่วงเวลาของ Nationwide ไงจ๊ะ เดี๋ยวเพื่อนๆต่างจังหวัดเขาจะไม่ได้ฟัง
อ๋อโอเคโอเคขอบคุณนะคะเออคุณ
นางฟ้าเบิร์ดดี้จ้า
อ๋อ ค่ะค่ะคุณนางฟ้าเบิร์ดดี้ค่ะ
อือหือ
นี่ มามี
หืม
ที่เพิ่งเดินเข้ามา นั่นมันใช่ยายสโนว์หรือเปล่าคะมามี
อืมหมามีว่าน่าจะใช่นะคะ
ทันใดนั้น เจ้าชายก็กำลังเดินตรงเข้าไปที่คุณหนูสโนว์
สวัสดีครับ
สวัสดีเพคะ
คุณสวยจังเลยครับ
ขอบคุณเพคะ เจ้าชายก็ทรงดูดีมากเช่นกันเพคะ
เป็นเกียรติมากครับ ถ้าไม่รังเกียจเนี่ยเต้นรำกับผมหน่อยได้ไหมครับ
ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงเลยเพคะ
นี่แกมาที่นี่ได้ยังไง
อ้าวก็ฉันบอกเธอแล้วไงว่าฉันจะมา
ฉันถามว่ามาที่นี่ได้ยังไง
เรื่องของฉัน
เจ้าชายเพคะ ผู้หญิงคนนี้ไม่สมควรจะมาอยู่ในงานนี้เพคะ
ฉันขอตัวก่อนนะคะเพคะ
เดี๋ยว
เจ้าชายวิ่งตามไป หลังจากนั้นคุณหนูโรสก็โกรธมากขึ้น
คุณครับ รอก่อนคุณ
ทำไมคะเจ้าชายมีอะไรเพคะ
คุณอย่าหนีผมเลยครับ
ฉันคงไม่คู่ควรกับคุณ
ไม่จริงนะผมรักคุณครับ
คุณจะรักฉันได้ยังไง เราเพิ่งรู้จักกันด้วยซ้ำชื่อฉันคุณยังไม่รู้เลย
ผมรู้แค่ว่าเวลาผมอยู่กับคุณเนี่ย ผม มีความสุขมากครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เราก็เคยเจอกันมาแล้วนะครับ
ฮะ เคย เคย เคยเจอ เจอกันแล้วเหรอเพคะ
ทันใดนั้น เจ้าชายก็หยิบรองเท้าข้างหนึ่งที่สโนว์เคยทิ้งไว้ที่สนามบินสุวรรณภูมิขึ้นมา
นี่ไงครับ
อ๋อ คุณนั่นเอง
ระหว่างที่ทั้งสองกำลังระทึกความหลังกันอยู่เรื่อยๆอยู่นั้น เสียงนาฬิกาตีเวลา
เออ เจ้าชายเพคะ ฉันต้องขอตัวก่อนนะเพคะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
สโนว์วิ่งไป เจ้าชายได้แต่เศร้าและเดินกลับเข้าไปในงาน ทันใดนั้นพนักงานก็นำผลไม้มาเสิร์ฟ
เจ้าชาย ทานแอปแอป แอป แอป แอป
แอปริคอต
แอปครับ เจ้าชาย ทาน แอป ทานแอปริคอตก่อนไหม
ขอบใจนะ
ทันใดนั้นเจ้าชายก็สลบไป
คุณแม่ แปลงร่างกลับได้แล้วค่ะ แผนของเรา เรียบร้อยแล้วค่ะ
เก่งมากจ้ะลูก พาเจ้าชายกลับบ้านเราดีกว่านะ ค่อยๆพาเจ้าชายขึ้นเตียงนะลูก
ค่ะมามี
เก่งมากจ้ะลูกแม่
เมื่อเวลาผ่านไปเป็นอาทิตย์ เจ้าชายกลับยังไม่ตื่นขึ้นมา
หืม ทำไมเจ้าชายยังไม่ตื่นล่ะลูก
อืม หนูก็ไม่รู้นะคะ หนูก็เอาผลไม้อาบยาพิษไปรอบเดียวเองอะ
เฮ้หนูจัดการแล้วเหรอลูกหม่ามีก็เอาแอปริคอตเนี่ยอาบยาพิษไปให้แล้วเหมือนกัน อาบยาพิษสองรอบ
อาบยาพิษสองรอบ
ไม่
เจ้าชายจะตายไหมอะคะ
เอ๊ะ เสียงอะไรนะ น่าจะมาจากทางนี้นี่นา เอ๊ะ แต่ว่ามันเป็นกำแพงนี่ เฮ้ย นี่มันเป็นห้องลับนี่ บ้านนี้มีห้องลับด้วยเหรอ มันแปลกๆแล้วนะ เดินไปดูดีกว่า
เมื่อสโนว์ค่อยๆเดินลงไปยังห้องใต้ดินก็ได้ยินเสียงสองแม่ลูกคุยกัน
เราจะทำยังไงดีล่ะลูก
หนูก็ไม่รู้อะมามีหรือเราต้องจัดการเจ้าชายเลยอะจะได้ไม่มีใครรู้อะ
หยุดนะ
ยายสโน
ยายสโน ว์
นี่ พวกแกจะทำอะไรเจ้าชายเนี่ย
เปล่าเปล่านะ
ไม่ได้การละ ด้วยอำนาจแห่งจันทราจงสำแดงฤทธานะบัดนี้ ฉันจะเสกให้พวกแกเป็นแข็งเป็นหิน เหมือนที่แกทำกับเจ้าชายของฉัน
ทันใดนั้น สองแม่ลูกก็กลายเป็นหินสโนว์จึงรีบเข้าไปหาเจ้าชาย
เจ้าชายคะ ตื่นเถอะค่ะ ถ้าคุณไม่ตื่นฉันจะอยู่ยังไง
ระหว่างที่สโนว์กำลังร่ำไห้อยู่นั้นเธอเหลือบไปเห็นยาพิษของสองแม่ลูก
ถ้าคุณไม่ตื่นมา ฉันจะกินยาตาย
หลังจากที่สโนว์นอนแน่นิ่งไปทันใดนั้นเจ้าชายก็
นี่ผมหลับไปนานเท่าไหร่เนี่ยสงสัยยาที่สองแม่ลูกให้เรากินเนี่ยคงหมดฤทธิ์แล้วละมั้งเฮ้ยคุณ
เจ้าชายเหลือบไปเห็นขวดยาข้างๆแล้วคิดว่าเป็นยาพิษเจ้าชายเสียใจมากจึง
ผมคงอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณคุณจะจากผมไปนะ ไม่ถ้าไม่มีคุณแล้วผมก็ขอไม่อยู่แล้ว
เมื่อเวลาผ่านไป
นี่ฉันเผลอหลับไปเลยเนี่ย อ้าว ฉันกินยานอนหลับหรอกเหรอ เฮ้ย นึกว่ายาพิษซะอีก เอ๊ะ นี่น้ำอะไรอะ อะอะ เลือด เลือด ไม่นะเจ้าชาย นี่คุณฟื้นมาแล้วเหรอ สงสัยคุณคิดว่าฉันคงตายไปแล้ว คุณเลยฆ่าตัวตายตามฉัน ไม่ ฉันจะตามคุณไปค่ะ
สโนว์หยิบปืนขึ้นมาแล้วเธอก็
อ้าว